ทุกคนรู้เรื่องราวรักสามเศร้าของคาปูชิน่าบาเรรีน่าไหม ใครอยากรู้ลองเคาะหน้าจอสองทีแล้วกดติดตาม เธอคือคาปูชิน่าบาเรรีน่าหนึ่งในนักบัลเล่ต์ที่เก่งที่สุด แต่เธอเต้นไม่ใช่เพื่อศิลปะ เธอเต้นเพื่อให้บาเรริโนโรโรโรเจ้าชายนักเต้นสุดหล่อเหลาหันมามอง แต่หัวใจของเธอไม่เคยเป็นของโรโรโร คนที่แอบรักเธอจริงๆ คือตาราเรโรตาราร่านักกวีแสนเศร้าผู้ซ่อนตัวอยู่ใต้หมวกใหญ่ ทุกบทกวีของเขาคือเสียงกระซิบถึงเธอที่เธอไม่เคยสนใจฟัง แต่แล้วเมื่อนินจาลึกลับปรากฏตัวกลางเวที โลกของเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาลนินจาปริศนาคนหนึ่งลักพาตัวเธอไปเพื่อสารภาพรัก และนั่นคือคาปูชิโนแอสซาซิโนและเธอก็ตกหลุมรักและแต่งงานกับเขาในทันที แต่เส้นทางรักไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบเมื่อคาปูชิโนแอสซาซิโนตกอยู่ในห้วงความรักเลิกทำอาชีพนักสังหารทำให้ราชินีแห่งโลกมืดเอสเพรสโซนาซินโยราโกรธจึงมาหลอกให้เธอเชื่อว่านินจาคนรักกำลังนอกใจเธอ เธอจึงหย่าและพยายามกลับสู่อ้อมแขนของโลโลโล แต่แล้วเธอก็พบว่าตัวเองตั้งครรภ์และทุกอย่างสายไปแล้ว และด้วยหัวใจที่แตกสลาย เธอจึงเลือกจบชีวิตในคืนสุดท้ายของการเต้นของเธอ คุณคิดว่าความรักในครั้งนี้ใครน่าสงสารที่สุด